สวัสดีค่ะผักกระปูพาเพลินน้ำพี่น้องกับเมนูแซ่บๆนะคะเมื่อในเมนูผัดกะเพรากบนะคะฝาห่องฝนที่ตกกบจับกบมาเห็ดผัดกะเพราพี่น้องกบสับนะคะ ใบกะเพราหอมสด เครื่องนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องที่จะผัดมีพริกกับกระเทียมนะคะพริกไทยค่ะ เครื่องปรุงมีผงนัวน้ำตาลผงปรุงรสน้ำปลาซอสหอยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ครบแล้วพี่น้องไปเตาด้วยค่ะ เริ่มมีพี่น้องอย่างหนึ่งน้ำมันนะคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันใส่น้ำมันพอประมาณหอนไว้เดี๋ยวกระทะหอนแล้วนะคะ ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะผัดให้หอมค่ะ ได้กบมาใส่กบลงไปผัดกบให้สุกพี่น้องใส่พริกไทยลงไปค่ะ เดี๋ยวกบสุกเขาสิมาปรุงเด้อพี่น้องเด้อให้กบสุกซะก่อนนะคะผัดแห้งๆค่ะซอสหอยค่ะใส่ลงไปค่ะพี่น้องน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลนิดหน่อยนัวนิดหน่อยผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะคนให้เข้ากันถึงแค่นี้ก็เป็นตัวแซ่บแล้วใส่ผักลงไปค่ะปรุงแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะมักผักหลายๆใส่หลายๆคือป้าอุ๊นี่มักกินผักกะเพราหลายๆใส่ลงไปเลยนะคะอ่าสักหน่อยก็เรียบร้อยพี่น้องผัดแห้งๆนะคะเฮาบ่ค่อยใส่น้ำหลายเดี๋ยวผักสลบเป็นอันเสร็จนะคะ ตักใส่จานเสร็จแล้วพี่น้องสำหรับเมนูกะเพรากบแซ่บๆนะคะมื้อนี้อยากกินกบพี่น้องนะคะเสียงเสียงฝาหอมมากโอ้ยกะเพรากบเป็นตาแซ่บแท้เนาะพอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ YouTube ป้าอุ๊พาเพลินเพจป้าอุ๊พาเพลินนะคะแล้วก็ TikTok ป้าอุ๊หนึ่งศูนย์ห้านะคะพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ